คืนหนึ่งในเมืองเล็กที่ดูเหมือนสงบเงียบ กลับกลายเป็นคืนที่ทุกคนไม่อาจลืม ชื่อหนึ่งดังขึ้นมาท่ามกลางความมืดมน Karen Read หญิงสาวที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงอีกหนึ่งชีวิตธรรมดาในอเมริกา วันนี้ชื่อของเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของปริศนาที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายความลับ และความจริงที่ถูกบิดเบือน ก่อนที่การพิจารณาคดีครั้งที่สองจะเริ่มต้นขึ้น เคเรนเลือกที่จะเล่าเรื่องราวในมุมของเธอ เสียงของเธอไม่ได้เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง แต่เต็มไปด้วยบาดแผลความเจ็บปวด และการดิ้นรนเพื่อพิสูจน์ว่าเธอไม่ใช่ฆาตกร เด็กหญิงคนหนึ่งในครอบครัวชนชั้นกลาง เติบโตท่ามกลางรอยยิ้มของเพื่อนบ้านและชุมชน เธอเป็นที่รู้จักในฐานะคนตรงไปตรงมา คนที่ไม่เคยลังเล จะช่วยเหลือใครที่ล้มลงต่อหน้า เพื่อนเล่าว่าเธอเป็นคนหัวเราะเสียงดัง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความฝัน ความฝันที่อยากจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น และมีชีวิตที่ซื่อตรงต่อความจริง ไม่มีใครคิดเลยว่าวันหนึ่งชีวิตของเธอจะกลายเป็นพาดหัวข่าวอาชญากรรม ไม่มีใครคิดว่าเสียงหัวเราะของเธอจะถูกกลบด้วยเสียงกระซิบแห่งข้อกล่าวหา ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆของเธอในคืนนั้น ยังคงมีกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยติดผ้าม่าน โต๊ะไม้มีแก้วไวน์ครึ่งใบที่ยังไม่ได้เก็บ ภาพถ่ายครอบครัววางอยู่ข้างเตียง รอยยิ้มในภาพนั้นยังสดใส แต่เจ้าของภาพกำลังจมดิ่งสู่ความมืด ชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาในเรื่องราวของเธอ เขาไม่ได้มีหน้าตาอันโหดเหี้ยม ไม่ได้มีดวงตาที่บ่งบอกความชั่วร้าย ตรงกันข้ามเขาดูอบอุ่น เป็นคนที่คุณอาจยิ้มให้หากเดินผ่านกันบนถนน เขาคือเงาที่ซ่อนอยู่ในที่แจ้ง และนั่นเองคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ทุกการเคลื่อนไหวของเขาในคืนที่เกิดเหตุ ทุกถ้อยคำที่เขาพูดออกมาในภายหลัง เต็มไปด้วยรอยแผลของการโกหกที่แฝงด้วยรอยยิ้ม คืนที่หนาวเหน็บ ถนนเงียบสงัด ไฟถนนส่องแสงสลัวคล้ายจะดับ เคเรนนั่งอยู่ในรถมือเธอสั่น เธอสูดหายใจลึก และคำถามเดียวที่วงเวียนในหัวคือ ฉันกำลังจะถูกใส่ร้ายใช่หรือไม่ ความทรงจำในคืนนั้นเหมือนกระจกแตก เศษเสี้ยวของภาพยังคมและบาดลึก เสียงหัวเราะก่อนหน้ากลายเป็นเสียงกรีดร้อง ท้องถนนที่ควรปลอดภัยกลับกลายเป็นสถานที่แห่งฝันร้าย เพื่อนบ้านบางคนบอกว่าเห็นไฟหน้ารถส่องวาบ อีกคนอ้างว่าได้ยินเสียงเบรกกระทันหัน แต่หลักฐานที่ควรชัดเจนกลับเต็มไปด้วยรอยขีดฆ่า เหมือนมีใครบางคนพยายามลบความจริงทิ้งไปทีละเส้น เคเรนยืนอยู่กลางห้องสอบสวน แสงไฟส่องลงมาตรงใบหน้า ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ริมฝีปากแห้งแตก แต่เธอยังคงพูดประโยคที่ชัดเจนที่สุดในชีวิต ฉันไม่ได้ทำ แต่ในโลกของอาชญากรรม ความจริงไม่ได้ถูกตัดสินจากคำพูด มันถูกกำหนดด้วยผู้ที่มีอำนาจ ด้วยคนที่เลือกจะเชื่อหรือเลือกจะปิดตา และชายคนนั้น ที่เดินเข้ามาในชีวิตเธอราวกับพระเอกในนิยาย กลับกลายเป็นเงามืดที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่ง คืนนั้นเขายืนเงียบ มองเคเรนด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก มือของเขาซ่อนอยู่ในเสื้อแจ็คเก็ต เหมือนกำอะไรไว้แน่น เธอไม่อาจเดาได้ว่ามันคือความลับหรือคืออาวุธ เสียงลมพัดแรง ประตูบ้านกระแทกดังปัง หลอดไฟสั่นไหวเหมือนจะดับ หัวใจของเธอเต้นแรง และในเสี้ยววินาทีนั้นเธอรู้สึกว่าเธอกำลังถูกล่า เช้าวันรุ่งขึ้น หมอกยังคลุมถนน เสียงไซเรนดังแหวกอากาศเงียบงันของเมืองเล็กๆ รถตำรวจหลายคันมุ่งหน้าไปยังลานหิมะ ที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านของเคเรน และตรงนั้นเอง คือสถานที่ที่พบร่างชายคนหนึ่ง นอนคว่ำอยู่ริมถนน เลือดแดงเข้มซึมบนพื้นหิมะขาว ความตายของเขากลายเป็นชนวนเหตุ ที่เปลี่ยนชีวิตของเคเรนไปตลอดกาล ชายคนนั้นมีชื่อว่าจอห์นโอคีฟ เขาไม่ใช่เพียงชายธรรมดา แต่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ผู้คนเคารพนับถือ เสียงเขาหนักแน่นในศาล การปรากฏตัวของเขาเคยทำให้ชุมชนรู้สึกปลอดภัย เขาคือคนรักของเคเรน และในเช้าวันนั้น เขากลายเป็นศพ บรรยากาศหนาวจัดราวกับกาลเวลาหยุดนิ่ง สายลมพัดหิมะปลิวนะ ร่างของจอห์นถูกยกขึ้นมาจากพื้น เจ้าหน้าที่ที่ควรจะเป็นกลาง กลับมีแววตาเหมือนตัดสินไปแล้วว่า นี่คือฝีมือของเธอ เคเรนยืนอยู่ห่างออกไป ดวงตาของเธอเบิกกว้าง น้ำตาไหลลงมาช้าๆ ร่างกายสั่นเทาไม่รู้ว่ามันคือความหนาวหรือคือความสิ้นหวัง ห้องสอบสวนถูกปิดเงียบ ไฟนีออนกระพริบเล็กน้อย โต๊ะโลหะเย็นเฉียบ เสียงบันทึกเทปเริ่มต้น ชื่ออะไร เสียงเจ้าหน้าที่ถามโดยไม่มองหน้าเธอ Karen Read เสียงเธอสั่นแต่ชัดเจน คำถามถัดมาไม่ได้มีช่องว่างให้เธอหายใจ ทุกประโยคคือดาบ ทุกสายตาคือข้อกล่าวหา ทำไมถึงอยู่ที่นั่น ทำไมถึงมีรอยบนรถ ทำไมถึงไม่พาเขาเข้าบ้าน เคเรนกัดฟันแน่น มือเธอกำอยู่บนตัก เล็บจิกเข้ากับฝ่ามือจนเลือดซึม เธอพูดช้าๆ ฉันไม่ได้ทำร้ายเขา ฉันรักเขา แต่ในห้องนั้นไม่มีใครเชื่อ ทุกคนเหมือนตั้งใจจะเขียนเรื่องราวให้ออกมาในแบบที่ตนเองต้องการ และชื่อของชายอีกคนเริ่มปรากฏขึ้น ชายที่ดูเหมือนเป็นเพื่อนบ้านธรรมดา คนที่เคยทักทายยิ้มยิ้ม คนที่อยู่ใกล้เหตุการณ์มากกว่าที่ใครกล้าพูด เขาเดินเข้ามาในการสืบสวน ด้วยท่าทีใจเย็น แต่อากาศรอบตัวกลับเย็นเยือก ทุกคำพูดของเขาเหมือนวางแผนมาแล้ว เขาบอกว่าตนเห็นเคเรนมีท่าทีประหลาด เขาบอกว่าเธอขับรถออกไปคืนนั้นอย่างร้อนรน คำพูดที่ไม่มีหลักฐานกลับถูกบันทึกอย่างจริงจัง ห้องทำงานของตำรวจเต็มไปด้วยแฟ้มเอกสาร บนโต๊ะมีรูปถ่ายศพ มีรอยเลือดบนหิมะ และมีรูปภาพของรถเคเรนที่จอดอยู่ รอยบุบเล็กๆกลายเป็นข้ออ้างใหญ่โต ไฟในห้องนั้นไม่ได้สว่างสดใส แต่มันคือไฟที่แผดเผาอนาคตของเธอให้มืดมิด ในชุมชน ข่าวแพร่กระจายรวดเร็ว เธอฆ่าเขา เธอขับชนแล้วหนี เธอทะเลาะกับเขา เสียงกระซิบเหล่านั้นดังกว่าความจริงใดๆ เคเรนเดินไปไหนก็ถูกมองด้วยสายตากดดัน ใบหน้าของเธอถูกตีความตามใจผู้คน บางคนเรียกเธอว่าฆาตกร บางคนเรียกเธอว่าผู้หญิงที่ทำลายตำรวจ แต่เพื่อนสนิทของเธอคนหนึ่งออกมาพูด คุณไม่รู้จักเธอจริงๆ เธอไม่ใช่คนแบบนั้น เสียงสั่นเครือของเพื่อนนั้น แทบไม่มีใครฟัง ค่ำคืนหนึ่งเคเรนนั่งอยู่ในห้อง หน้าต่างเปิดออกลมหนาวพัดแรง เธอมองออกไปเห็นถนนสายเดิม ที่เคยขับรถไปกับจอน หัวใจเหมือนถูกบีบ เธอกรีดร้องทั้งน้ำตา แต่เสียงนั้นหายไปในความมืด ไม่มีใครได้ยิน และขณะเดียวกัน ชายอีกคนที่ถูกสงสัยในใจเธอ กลับใช้ชีวิตอย่างปกติ ยืนพูดคุยกับคนในร้านกาแฟ เดินเล่นริมถนนด้วยรอยยิ้ม ราวกับว่าเขาไม่ได้เก็บความลับอันมืดดำไว้ข้างใน เคเรนเริ่มรู้สึกได้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ร่องรอยที่หายไป คำพูดที่ไม่ตรงกัน พยานที่เปลี่ยนคำให้การ มันคือเกม เกมที่เธอกำลังถูกวางเป็นเหยื่อ คืนหนึ่ง เธอนั่งบนพื้นห้องครัว มีแฟ้มเอกสารกองอยู่รอบตัว รูปถ่ายรูปศพรายงานทางการแพทย์ เธอพลิกมันไปทีละหน้า ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนไม่ได้หลับมาหลายวัน จนเธอสะดุดกับรายละเอียดเล็กๆ ร่องรอยบนร่างจอน มันไม่สอดคล้องกับการชนด้วยรถยนต์ มันเหมือนร่องรอยจากบางสิ่ง ที่อยู่ในบ้าน มือเธอสั่น ลมหายใจติดขัด เธอรู้แล้วว่า ความจริงที่แท้จริงอาจถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของคนใกล้ตัว และในวินาทีนั้นเอง เสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้นกระทันหัน ตึกตึกตึก แรงหนักและต่อเนื่อง เธอเงยหน้าขึ้น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ใครบางคนกำลังรออยู่ข้างนอก เสียงเคาะประตูดังสะท้อนอยู่ในบ้าน เคเรนหยุดหายใจชั่วขณะ เธอไม่รู้ว่าใครยืนอยู่ตรงนั้น ตำรวจนักข่าว หรือคือคนที่เธอกำลังหวาดกลัว เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ประตู พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาด มือของเธอสั่นเมื่อเอื้อมไปที่ลูกบิด เมื่อประตูเปิดออก เจ้าหน้าที่สองนายยืนอยู่ตรงหน้า ในมือพวกเขามีหมายศาล ค้นบ้าน เคเรนถูกผลักถอยหลัง ชายสองคนก้าวเข้ามา ถุงมือยางถูกสวม ไฟฉายถูกเปิด ห้องนั่งเล่นที่เคยอบอุ่น ถูกพลิกค้นอย่างไร้ความปราณี ลิ้นชักถูกรื้อ ภาพถ่ายครอบครัวถูกโยนลงบนพื้น เสียงแฟ้มตกกระแทกดังสนั่น เธอพยายามพูด คุณกำลังหาความจริง หรือกำลังหาวิธีทำลายฉัน แต่ไม่มีใครฟัง หลักฐานบางอย่างถูกเก็บออกไป แต่ไม่ใช่สิ่งที่เธอคิดว่าจะเป็นกุญแจไขปริศนา สิ่งที่พวกเขาเลือกเก็บ คือสิ่งที่สามารถชี้ไปว่าเธอผิด ในรายงานอย่างเป็นทางการ มีการเขียนถึงเศษกระจก รอยบุบเล็กๆที่รถของเธอ และเสื้อผ้าที่เธอใส่ในคืนนั้น แต่สิ่งที่หายไปจากรายงาน คือคำให้การของเพื่อนบ้านที่บอกว่าเห็นชายอีกคนเดินอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ คือร่องรอยบาดแผลบนร่างจอนที่บ่งบอกว่าเกิดจากการปะทะอย่างอื่นไม่ใช่แค่การถูกรถชน เคเรนเริ่มรู้สึกเหมือนถูกบีบคอ เธอพยายามตะโกนในศาล แต่เสียงเธอกลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนเบาๆ ในสังคมภายนอก ข่าวถูกปล่อยออกไปทีละชิ้น สื่อบางสำนักเขียนว่าเธอเป็นหญิงใจร้าย บางสำนักพาดหัวว่าเธอคือฆาตกรที่ปฏิเสธความจริง ภาพถ่ายเธอในชุดนักโทษสีส้ม ถูกตีพิมพ์บนหน้าหนังสือพิมพ์ รอยยิ้มที่หายไปจากใบหน้า ถูกตีความว่าเป็นสายตาของผู้ร้าย แต่ในมุมลับ เคเรนเริ่มสะสมข้อมูลด้วยตัวเอง เธอเขียนบันทึกทุกคืน ทุกสิ่งที่เธอจำได้ ทุกคำพูดที่ได้ยิน ทุกสิ่งที่ไม่ตรงกัน เธอกลับไปอ่านรายงานการชันสูตรศพ ทุกประโยคเหมือนมีเงาซ่อนอยู่ บาดแผลบนร่างจรบางอย่างไม่สมเหตุสมผล รอยฟกช้ำบนแขน รอยแตกบนกะโหลก มันเหมือนร่องรอยของการถูกทำร้ายอย่างจงใจ ในความมืดมิด เธอเริ่มสงสัยว่ามีใครบางคน พยายามจัดฉากทุกอย่าง และเมื่อเธอเล่าความสงสัยนี้กับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เพื่อนกลับส่ายหน้า เคเรนหยุดเธอมันอันตรายเกินไป น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่ใช่เพียงความเป็นห่วง แต่เหมือนรู้ว่ามีสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมา คืนถัดมา เธอได้รับข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก เพียงประโยคสั้นๆ เงียบไว้ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ เธอโยนโทรศัพท์ทิ้งลงบนเตียง ร่างกายสั่นสะท้าน ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ความรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกตามติด ทำให้เธอแทบไม่กล้าออกจากบ้าน ทุกเงาที่ทอดลงบนกำแพง เหมือนเป็นสายตาที่กำลังจ้องเธอ ในอีกฟากหนึ่งของเมือง ชายที่เธอสงสัย ยังคงใช้ชีวิตปกติ เขาเดินเข้าศาลพร้อมกับทนาย เขายิ้มให้กับนักข่าว คำพูดของเขาถูกนำเสนอราวกับเป็นความจริง แต่มีบางสิ่งในสายตาเขา ว่างเปล่าเย็นชา เหมือนคนที่ถือความลับเอาไว้แน่น และรู้ดีว่าไม่มีใครกล้าสัมผัสมัน คืนหนึ่งเคเรนตัดสินใจกลับไปยังสถานที่เกิดเหตุ ถนนสายเดิมเงียบงัน หิมะปกคลุมเป็นชั้นหนา ไฟถนนส่องสลัว เธอก้าวลงจากรถ ลมหายใจกลายเป็นไอสีขาว เธอคุกเข่าลงตรงที่พบร่างจร มือสัมผัสหิเมนเฉียบ ภาพในหัวหวนกลับมาอย่างรุนแรง เสียงตะโกนเสียงร่างล้มเสียงรถที่ไม่เคยมีใครได้ยิน แล้วเธอก็เห็นบางสิ่ง ร่องรอยเล็กๆใต้หิมะที่ละลาย เหมือนรอยรองเท้า แต่ไม่ใช่ของเธอ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดถ่ายรูป หัวใจเต้นแรง มือสั่นจนเกือบทำโทรศัพท์หล่น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากความมืด เหมือนเสียงกิ่งไม้หัก เธอเงยหน้าขึ้นทันที ในเงามืดของถนน มีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ นิ่งเงียบ จ้องมาที่เธอ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ความเย็นจากหิมะไม่สามารถกลบความกลัวที่กำลังไหลเวียนไปทั่วร่าง ใครบางคนกำลังเฝ้ามองเธออยู่ เงาร่างนั้นยืนนิ่งอยู่กลางถนนที่ปกคลุมด้วยหิมะ เคเรนจ้องไปด้วยดวงตาเบิกกว้าง เสียงหัวใจดังชัดเจนในหูของเธอ ทุกวินาทีเหมือนชั่วนิรันดร์ เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว รองเท้าบดมาส่งเสียงกรอบแกรบ ร่างนั้นยังคงไม่ขยับ แต่แสงไฟถนนส่องให้เห็นเพียงเลือนราง เธอมองไม่ออกว่าเป็นใคร ใบหน้าอยู่ในเงามืด แต่ท่าทีที่นิ่งผิดปกตินั้นทำให้เธอรู้สึกถึงอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามา เคเรนสูดหายใจลึก พยายามรวบรวมความกล้า ใครกันออกมาสิ เสียงของเธอสั่น แต่ดังพอจะสะท้อนก้องในความเงียบ เงาร่างนั้นไม่ตอบ เพียงก้าวเท้าเข้ามาใกล้อีกก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นหิมะชัดเจน เคเรนรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่าง เธอควักโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดไฟแฟลช แสงขาวสว่างวาบ สะท้อนออกไปตรงหน้า แต่ทันใดนั้น ร่างนั้นหายไป เหมือนละลายไปกับความมืด เหลือเพียงความเงียบว่างเปล่า เธอหอบหายใจแรง มือยังคงสั่น แต่แล้วสายตาก็สะดุดเข้ากับบางสิ่ง ตรงหิมะที่เธอยืนอยู่นั้น มีรอยรองเท้าลึกชัดเจน ใหญ่กว่าของเธอ และทอดยาวไปสู่ความมืด เธอรีบถ่ายภาพเก็บไว้ และวิ่งกลับขึ้นรถ เครื่องยนต์สตาร์ทด้วยเสียงสะท้อนดังลั่นท่ามกลางถนนร้าง ระหว่างขับรถกลับบ้าน เธอมองกระจกหลังตลอดเวลา ทุกเงาที่ผ่านสายตา ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ คืนนั้นเธอแทบไม่ได้นอน เอกสารกองใหญ่ถูกวางเรียงบนโต๊ะ ไฟในห้องเปิดจนสว่างจ้า แต่ความสว่างไม่สามารถขับไล่ความกลัวในใจเธอ เธอกลับไปอ่านรายงานอีกครั้ง ดวงตาเพ่งไปที่รายละเอียดเล็กๆ รอยฟกช้ำบนแขนของจอห์นถูกเขียนว่าอาจเกิดจากการล้ม แต่ในภาพถ่ายที่แนบมา มันคือรอยนิ้วมือบีบอย่างชัดเจน ลมหายใจของเธอขาดห้วง มือเธอวางลงบนภาพถ่าย หัวใจเต้นแรง มันคือหลักฐานที่ถูกบิดเบือน เธอรู้ทันทีว่า ไม่ใช่แค่การใส่ร้ายเธอ แต่มันคือการปกปิดใครบางคน ในวันถัดมา เคเรนถูกเรียกไปศาลอีกครั้ง ห้องพิจารณาคดีแน่นขนาดด้วยผู้คนและนักข่าว แฟลชจากกล้องถ่ายรูปแยงเข้าตาเธอทุกก้าว อัยการยกแฟ้มขึ้น เขาพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง นี่คือหลักฐานใหม่ที่บ่งชี้ชัดเจนว่า Karen Read มีเจตนาทำร้ายจอห์นโอคีฟ จอภาพใหญ่ด้านหน้าถูกเปิดขึ้น สิ่งที่ฉายคือภาพรถของเธอ แต่คราวนี้มันไม่เหมือนกับที่เธอเคยเห็น ร่องรอยบุบที่เคยเล็ก กลับถูกขยายจนชัดเจน เหมือนผ่านการแต่งเติมหรือดัดแปลง มันถูกนำเสนอราวกับว่าเป็นหลักฐานเด็ดขาด เสียงฮือฮาในห้องดังขึ้น นักข่าวรีบจดบันทึก กล้องจับภาพใบหน้าเธอทันที เคเรนหายใจไม่ออก เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกผลักลงเหวทีละก้าว และท่ามกลางฝูงชนที่จ้องมอง สายตาคู่หนึ่งสบกับเธอ เป็นสายตาของชายที่เธอสงสัยมาตลอด เขานั่งอยู่แถวหลัง ริมฝีปากยกยิ้มเล็กน้อย ยิ้มที่ไม่ใช่ความสุข แต่เป็นยิ้มของคนที่รู้ว่าเกมกำลังเป็นไปตามแผน เคเรนเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ความรู้สึกเดียวที่ดังชัดในหัวคือ เขากำลังทำให้ทุกอย่างชี้มาที่ฉัน คืนนั้นหลังจากกลับจากศาล เธอปิดประตูบ้านลงด้วยแรงทั้งหมดที่มี ห้องทั้งห้องเงียบสงัด จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เธอล้มตัวลงนั่งกับพื้น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ทุกสิ่งรอบกายกลายเป็นกำแพงที่บีบรัด แล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เบอร์ไม่รู้จักอีกครั้ง เธอรับสายด้วยมือสั่น เสียงปลายสายแหบต่ำ หยุดค้นหาหยุดถามไม่งั้นจะมีศพเพิ่ม เสียงนั้นถูกตัดทันที เหลือเพียงความเงียบ เคเรนปล่อยโทรศัพท์ตกลงพื้น มือเธอกุมหน้าอก น้ำตาไหลพราก เธอรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่คดีธรรมดา มันคือเกมแห่งอำนาจความลับและการฆาตกรรม และเธอกำลังถูกผลักเข้าไปอยู่ตรงกลางเกมนี้ โดยไม่มีทางถอย เสียงลมหนาวพัดผ่านถนนสายเปลี่ยวในเมืองเงียบ แสงไฟธนนกระพริบเป็นจังหวะเหมือนหัวใจที่สั่นด้วยความหวาดหวั่น ทุกสายตาเริ่มหันมาที่ผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ชื่อว่า Karen Read เธอยืนอยู่ท่ามกลางความมืดมนของกระบวนการยุติธรรม ผู้คนตั้งคำถาม เธอคือผู้สมรู้ร่วมคิดหรือเป็นเพียงเหยื่อที่ถูกจัดฉาก ห้องศาลเต็มไปด้วยเก้าอี้ไม้แข็งเสียงกระซิบดังสะท้อนในกำแพงสูง สายตาของครอบครัวผู้ตายจับจ้องไปที่เธอ มีทั้งโกรธแค้นทั้งเศร้าโศกและทั้งความสับสน ภาพของเหยื่อยังติดตรึงอยู่ในใจทุกคน ชายหนุ่มผู้เคยหัวเราะกว้างมีน้ำใจต่อทุกคน เขาเติบโตในชุมชนเล็กๆที่ทุกคนรู้จักชื่อและรอยยิ้มของเขา เสียงหัวเราะของเขาเคยเป็นสิ่งที่เติมเต็มงานเลี้ยงยามค่ำคืน แต่วันนี้ไม่มีเสียงหัวเราะเหลืออยู่ มีเพียงภาพร่างไร้วิญญาณนอนแน่นิ่งบนหิมะที่เย็นจัด เลือดแดงเข้มตัดกับสีขาวสะท้อนแสงไฟกระพริบ ทุกคนถามคำเดียวกันว่าใครกันที่ทำ ทว่าในมุมมืดของเรื่องนี้ไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียว ชายที่ผู้คนคิดว่าเป็นเพื่อนบ้านธรรมดา ผู้ชายที่ยืนทักทายทุกเช้า ผู้ชายที่ยิ้มอย่างจริงใจต่อเด็กๆ เขาซ่อนบางสิ่งไว้หลังแววตานั้น ห้องครัวของเขาเต็มไปด้วยแก้วไวน์เศษขวดที่แตกถูกเก็บกวาดอย่างเร่งรีบ เสื้อผ้าที่ถูกซักหลายครั้งจนซีดแต่กลิ่นบางอย่างยังติดอยู่ โทรศัพท์ที่ถูกลบข้อความอย่างพิถีพิถัน แต่หลักฐานดิจิทัลไม่มีทางหายไปตลอดกาล เคเรนรู้สึกเหมือนถูกผลักเข้าไปในเกมอันตราย ทุกคำพูดของเธอถูกตีความ ทุกการหายใจถูกจับตา เธอเริ่มเห็นเงามืดในทุกที่ที่เดินผ่าน คืนหนึ่งขณะนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ แสงไฟนีออนสว่างจ้าเหนือศีรษะ เคเรนเล่าเรื่องราวของเธอน้ำเสียงสั่นแต่มั่นคง เธอพูดถึงความรักความเชื่อใจที่พังทลาย เธอพูดถึงคืนที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล แต่ทุกคำที่ออกมาจากปากเธอ กลับถูกบางคนมองว่าเป็นคำแก้ตัว และบางคนก็มองว่าเป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เสียงฝีเท้าดังก้องในทางเดินศาล ตำรวจเดินผ่านด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ แต่ในสายตาของเคเรนเธอเห็นบางอย่าง เหมือนความลับที่ถูกเก็บซ่อนมานานเกินไป ชุมชนที่เคยอบอุ่นเริ่มแตกออกเป็นสองฝ่าย บางคนเชื่อว่าเธอเป็นผู้ร้าย บางคนเชื่อว่าเธอคือเหยื่อของระบบที่โหดร้าย กระจกบานหนึ่งในห้องสอบสวนสะท้อนใบหน้าของเธอ น้ำตาเกาะที่ขอบตาแต่เธอไม่ยอมให้ไหลลง เพราะเธอรู้ ถ้าเธอร้องไห้จะไม่มีใครเชื่อว่าเธอพูดความจริง ในความเงียบงันนั้น เสียงประตูเหล็กดังปังขึ้น เอกสารกองหนึ่งถูกวางลงบนโต๊ะ ภาพถ่ายจากที่เกิดเหตุ ภาพที่ไม่มีใครอยากมองซ้ำ เคเรนจ้องไปที่ภาพเหล่านั้น มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่แววตาเต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะพูด และเมื่อเธออ้าปากทุกคนในห้องหยุดหายใจ เพราะคำพูดที่กำลังจะออกมา อาจเปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมดที่โลกเคยเชื่อ ห้องศาลเงียบงัน ผู้พิพากษามองลงมาจากบัลลังก์สูง เสียงพัดลมเพดานหมุนช้าๆเหมือนเวลาเองก็ถูกยืดออก Karen Read นั่งตรงเก้าอี้ไม้ แสงไฟสะท้อนใบหน้าเธอที่ซีดขาว มือทั้งสองข้างกำแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ เธอหายใจลึกก่อนเริ่มพูด เสียงของเธอแตกพร่าแต่ชัดเจน คืนนั้นฉันเห็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากยอมรับ คำพูดนั้นทำให้ผู้คนในห้องหันมามองกัน เหมือนประกายไฟตกลงบนกองฟืนแห้ง ภาพที่เธอเล่ากลับมาชัดในหัวของทุกคน ถนนมืดสนิทหิมะหนาทับถมจนย่ำแล้วจมลึก ไฟท้ายรถคันหนึ่งยังส่องแสงแดงก่ำ และตรงนั้นคือร่างของชายผู้ตาย เสียงลมหายใจขาดห้วง เสียงกระแทกที่โหดร้าย เคเรนย้ำว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ แต่เธอเห็นเงาอีกเงาหนึ่ง ชายคนนั้น ผู้ที่ไม่มีใครเคยสงสัย ผู้ที่เคยยืนยิ้มทักทายหน้าบ้าน ผู้ที่เคยถือถุงของชำให้เพื่อนบ้านสูงอายุ เขาเดินออกมาจากความมืดในคืนนั้น สายตาเย็นชา ริมฝีปากเม้มแน่นราวกับซ่อนบางสิ่ง เคเรนสั่นสะท้านเมื่อเล่าถึงรายละเอียด เขาก้าวเข้าใกล้ร่างบนหิมะ ไม่ใช่เพื่อช่วย แต่เพื่อแน่ใจว่าความเงียบจะคงอยู่ เสียงพิมพ์ดีดจากนักข่าวดังแข่งกับหัวใจทุกคนที่เต้นแรง ทุกประโยคที่เธอพูดเหมือนมีดที่กรีดผ่านความสงบ ทนายฝ่ายตรงข้ามพยายามขัด เขาตะโกนว่าทุกอย่างเป็นเรื่องแต่ง แต่สายตาของหลายคนเริ่มสั่นไหว รอยร้าวเล็กๆกำลังเกิดขึ้นในกำแพงของคำโกหก เคเรนเอื้อมมือไปหยิบภาพถ่ายหลักฐาน ร่องรอยล้อรถที่ถูกบังคับหักเลี้ยว เศษกระจกแตกที่ไม่มีใครอธิบายได้ และรอยเลือดที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็น น้ำเสียงเธอหนักแน่นขึ้น มันไม่ใช่อุบัติเหตุ มันถูกวางแผน ห้องศาลเหมือนถูกแช่แข็ง เงียบจนได้ยินเสียงปากกาตกพื้น ครอบครัวผู้ตายจ้องมองเธอ บางคนเริ่มมีน้ำตา บางคนกำหมัดแน่นด้วยความโกรธและสับสน และที่มุมห้อง ชายผู้ต้องสงสัยนั่งอยู่ ใบหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาเข้มข้นราวกับมีเปลวไฟซ่อนอยู่ข้างใน เขาไม่ขยับไม่กระพริบตา เหมือนนักล่าที่กำลังจ้องเหยื่อพูดในสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย เวลาผ่านไปช้าเหมือนหยดเลือดที่หยดลงบนหิมะ ทุกคำที่เคเรนพูดคือการฉีกหน้ากากออกทีละชั้น ความจริงเริ่มเผยออกมา และความกลัวก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย เพราะยิ่งเธอพูดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งชัดเจนว่า เขายังอยู่ตรงนั้น และเขายังมีอำนาจมากพอ ที่จะทำให้ใครเงียบได้ตลอดกาล เสียงในห้องศาลเริ่มดังขึ้น นักข่าวพิมพ์ไม่หยุด ผู้คนกระซิบต่อกันเหมือนคลื่นที่ซัดกระแทกผนัง เคเรนนั่งตรงนั้น ดวงตาแดงก่ำแต่ไม่หลบเลี่ยง เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางถอย เพราะนี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะบอกโลก เธอชี้ไปที่มุมห้อง ที่นั่งของชายคนนั้น เขาคือคนที่อยู่ตรงนั้นคืนนั้น ทุกสายตาหันขวับไปพร้อมกัน บรรยากาศหนักอึ้งราวกับออกซิเจนถูกดูดออกจากห้อง ชายคนนั้นนั่งพิงเก้าอี้ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า รอยยิ้มที่ไม่ใช่ความอ่อนโยน แต่เป็นรอยยิ้มที่เย็นชาจนกระดูกสันหลังของใครหลายคนชาวาบ เสียงผู้พิพากษาตรึงห้องให้กลับมาเงียบ แต่ความเงียบครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยแรงกดดันและความกลัว ทนายฝ่ายตรงข้ามพุ่งขึ้น เขาตะโกนว่ามันเป็นการกล่าวหาโดยไร้หลักฐาน ว่าเคเรนกำลังสร้างเรื่องเพื่อหลบหนีโทษ แต่แล้วเจ้าหน้าที่ศาลนำกล่องเอกสารเข้ามา วางลงตรงกลางโต๊ะ เสียงกระแทกไม้ทำให้ทุกคนสะดุ้ง ด้านในคือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ภาพถ่ายใหม่จากกล้องวงจรปิด ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะมาก่อน ภาพเบลอเล็กน้อยแต่ชัดพอที่จะเห็น ชายคนหนึ่งก้าวออกจากรถในคืนนั้น เสื้อคลุมเข้ม ท่าทางรีบร้อน และใบหน้าที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เสียงฮือฮาดังก้องทั่วศาล ครอบครัวผู้ตายร้องให้ออกมา นักข่าวยกกล้องขึ้นพร้อมกัน เครนก้มหน้าลง น้ำตาหยดแรกไหลออกมา ไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ แต่เพราะในที่สุดความจริงเริ่มพูดแทนเธอ ชายคนนั้นยังคงนั่งนิ่ง แต่ดวงตาของเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความมั่นใจอีกต่อไป แต่เป็นแววตาของสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุม ผู้คนในห้องรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน ไม่ใช่จากเสียงใคร แต่จากความจริงที่กำลังเปิดออกเหมือนบาดแผลสด Karen เงยหน้าขึ้น สบตากับเขาโดยตรง และในวินาทีนั้น ทุกคนรู้ว่าเกมแห่งความเงียบจบลงแล้ว เสียงเก้าอี้ถูกเลื่อน เสียงคนวิ่งออกไปโทรศัพท์ เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ดังขึ้นเร่งรีบ แต่ทันใดนั้น ชายคนนั้นยกมือขึ้น เคาะโต๊ะเบาๆหนึ่งครั้ง รอยยิ้มกลับมาบนใบหน้า และห้องทั้งห้องก็เย็นเยียบ เหมือนทุกคนเพิ่งเข้าใจว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจเลวร้ายกว่าที่ใครเคยจินตนาการ ตอนจบ เสียงศาลวันนั้นยังคงก้องอยู่ในใจผู้คน ภาพรอยยิ้มเย็นชาของชายคนนั้นกลายเป็นเงาที่ไม่มีใครลืมได้ มันไม่ใช่แค่คดีความแต่มันคือรอยแผลของทั้งชุมชน Karen Read เดินออกจากห้องพิจารณา แสงแฟลชสาดเข้ามาไม่หยุด น้ำตาไหลลงแก้มแต่เธอเชิดหน้าสู้ เธอรู้ว่าเธอไม่ได้ชนะทุกสิ่ง แต่เธอได้ทำในสิ่งที่สำคัญที่สุด พูดความจริงที่ไม่มีใครอยากฟัง ครอบครัวของผู้ตายกอดกันแน่น ความเจ็บปวดของพวกเขาไม่มีทางจางหาย แต่ในสายตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา ก็ยังมีประกายของความหวัง ว่าความยุติธรรมแม้จะช้าและโหดร้าย ก็ยังมีทางเดินของมันเอง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของผู้ตาย ตอนนี้เหลือเพียงกรอบรูปและดอกไม้เหี่ยวแห้ง แต่ชื่อของเขาไม่ถูกลืม เสียงหัวเราะนั้นยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน เป็นบทเรียนที่ถูกจารึกด้วยเลือดและน้ำตา สังคมทั้งเมืองถูกบังคับให้หันกลับมามอง ว่าความจริงอาจไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราถูกบอกให้เชื่อ ว่าภายใต้รอยยิ้มธรรมดาอาจมีปีศาจที่แอบซ่อนอยู่ Karen ยืนเงียบๆมองไปบนท้องฟ้า เธอไม่ได้เป็นผู้บริสุทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ แต่เธอคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ต่อสู้ไม่ยอมให้ตัวเองถูกกลืนหายไปในความมืด และในที่สุดคำถามที่หลอนทุกคนก็ยังคงอยู่ ความยุติธรรมมันคือสิ่งที่ศาลตัดสิน หรือคือความจริงที่เราทุกคนรู้ลึกอยู่ในใจ เสียงก้าวเดินของเธอห่างออกไปเรื่อยๆ แต่เงาที่ทิ้งไว้ในประวัติศาสตร์ จะไม่เคยเลือนหาย เพราะนี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรม แต่มันคือคำเตือนอันโหดร้าย ว่าความเงียบสามารถฆ่าได้พอๆกับมือที่ลงแรง